ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย กาแฟดริปเมสโ o เอ็กซ์ร้านกาแฟคอนเซปต์ใหม่ ชงเครื่องดื่มด้วยวิธีดริป นุ่ม หอม อร่อย ไม่ต้องมีเครื่องกาแฟ เริ่มต้นเพียง 40 บาท ลงทุนน้อย คืนทุนเร็ว งบลงทุน 89,000 บาท ไปจนถึง 250,000 บาท สนใจแฟรนไชส์โทร 088-809-6412
รวม 17 แฟรนไชส์การศึกษา น่าลงทุน ครึ่งปีหลัง 2020 ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ธุรกิจการศึกษาดูจะได้รับผลกระทบรุนแรงไม่แพ้กับธุรกิจประเภทอื่น และแม้ถึงตอนนี้เราจะก้าวเข้าสู่ยุค New Normal ธุรกิจการศึกษาก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาแนวทางการสอน การจัดการในความปลอดภัย และอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ อย่างไรก็ดีในด้านของความต้องการของพ่อแม่ผู้ปกครองก็ยังต้องการส่งบุตรหลานเข้าเรียนในสถาบันกวดวิชาต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความสามารถ และยิ่งในช่วงเวลาครึ่งปีแรกที่ผ่านมา เด็กหลายคนเสียโอกาส เสียเวลาไม่ได้เรียนอย่างเต็มที่ ช่วงครึ่งปีหลังนี้ นับได้ว่าจึงเป็นเวลาที่ผู้ปกครองส่วนใหญ่จะเร่งพัฒนาความรู้ให้กับบุตรหลาน และเว็บไซต์ thaifranchisecenter.com จึงได้รวบรวมแฟรนไชส์การศึกษาที่มีความน่าสนใจน่าลงทุน ให้กับคนที่อยากจะมีธุรกิจการศึกษาได้มีตัวเลือกสำหรับการตัดสินใจในการลงทุนที่ง่ายมากขึ้นค่ะ 1. นาดา ยุคนี้เก่งคิดเก่งคำนวณยังไงก็ได้เปรียบเสมอ แฟรนไชส์นาดาจึงได้มุ่งมั่นพัฒนาสมองให้คิดเลขได้เร็วด้วยหลักสูตรจินตคณิต โดยใช้ลูกคิดญี่ปุ่น เป็นอุปกรณ์ในการเรียนการสอน และด้วยประสบการณ์ของทีมงานจากการเรียนการสอนและการจัดการอย่างจริงจัง จึงพัฒนาหลักสูตรจินตคณิต โดยใช้โจทย์วันเดือนปี เป็นเกมการสอนเพื่อไม่ให้ผู้เรียนรู้สึกเครียดกับเนื้อหามากเกินไป นอกจากนี้ยังเป็นแฟรนไชส์ที่มีการเติบโตต่อเนื่อง และมีการพัฒนารูปแบบของการสอนให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่สำหรับค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 50,000 ถึง 100,000 บาท โดยที่ผู้ลงทุนจะได้รับแนวทางการสอนของนาดา หลักสูตรการสอนที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการอบรมครูผู้สอน อบรมผู้ประกอบการ ส่งเสริมด้านการตลาด และมีการจัดประเมินผลการสอนให้อย่างต่อเนื่อง โดยผู้ลงทุนนั้นจะต้องมีความพร้อมในด้านสถานที่และบุคลากร และควรที่จะมีทำเลในจุดที่ดึงดูดให้กับผู้เรียนเข้าถึงได้ง่าย อันจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการลงทุนได้ดีมากขึ้น ปัจจุบันนาดามีสาขาทั่วประเทศ 32 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 085-137-1677 2. โพร็อก นอกจากการเรียนด้านเนื้อหาวิชาการ เรื่องของศิลปะก็ยังเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนในอีกด้านหนึ่ง โดยโพร็อกเป็นแฟรนไชส์การศึกษาด้านศิลปะและการแสดงสำหรับเด็กจากประเทศเกาหลีใต้ ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการให้กับเด็กๆ ผ่านทางกิจกรรมทางด้านศิลปะ ช่วยในการเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ อารมณ์ ความคิดสร้างสรรค์ให้พัฒนาได้อย่างเต็มที่ ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่มีจุดเด่นและเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่น่าสนใจ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 500,000 บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับสิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายการค้า การใช้ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ รวมไปถึงการส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ และการจัดอบรมให้กับทีมงานบุคลากร ผู้ลงทุนเพื่อสามารถดำเนินกิจการได้อย่างมืออาชีพ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 097-136-9903 02-163-4744 3. Wall Street English ปัจจุบันภาษาอังกฤษมีความสำคัญกับการใช้ชีวิต และเป็นตัวกำหนดคุณภาพของเด็กได้เป็นอย่างดี การเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งจึงต้องเน้นที่สถาบัน ซึ่งมีคุณภาพโดย Wall Street English ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์การศึกษาเพื่อคนที่อยากเก่งภาษาอังกฤษ ก่อตั้งมานานกว่า 48 ปี และยังดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมานานกว่า 16 ปี มีสาขามากกว่า 422 แห่งใน 28 ประเทศทั่วโลก ส่วนในประเทศไทยนั้นมีสาขา 17 แห่ง โดยมีระดับที่แตกต่างของคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ 20 ระดับ ตั้งแต่ผู้เริ่มต้นไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญ ผู้เรียนกับ Wall Street English จะสามารถฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างลึกซึ้ง และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดี โดยค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 1 ล้านบาท และควรที่จะมีงบประมาณในการลงทุนเบื้องต้น 8-10 ล้านบาท โดยมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 2.5 ล้านถึง 5 ล้านบาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 064-289-5516 02-660-3052 4. ดารุโนคิดอังกฤษ ดารุโนคิดอังกฤษสถาบันสอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กเล็กตั้งแต่ 5 ขวบขึ้นไป เน้นการวางพื้นฐานภาษาอังกฤษ โดยเริ่มตั้งแต่หลักสูตรดารุโนคิดอังกฤษที่เน้นการอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง ฝึกการผสมคำ เรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ด้วยวิธีการที่เข้าใจง่าย และง่ายต่อการจดจำ มีรูปแบบในการเรียนเป็นบทๆทั้งหมด 50 บทหลัก มีบทแยกย่อยแบ่งเป็น 5 เลเวล และเมื่ออ่านแล้วจะได้เรียนหลักสูตร GT ซึ่งเป็นหลักสูตรเรียนแปลเป็นประโยคประโยค ทั้งในรูปแบบของประโยคภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย และภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ โดยเน้นเสริมทั้งคำศัพท์ และการใช้หลักไวยากรณ์อย่างถูกต้อง โดยให้สามารถเขียนประโยคภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นฐานสำหรับการพูด การสนทนาสื่อสารในอนาคต ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนของดารุโนคิดอังกฤษใช้งบเบื้องต้น 260,000 บาท ถึง 400,000 บาท ปัจจุบันมี 18 สาขาทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 099-626-3565 5. Math Home Math Home เน้นระบบการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และ Math English Program เน้นการเรียนเป็นรายบุคคล มุ่งเน้นให้เด็กสามารถคิดวิเคราะห์ได้อย่างเป็นระบบ เน้นปูพื้นฐานทักษะ คณิตศาสตร์ และการแก้ไขโจทย์ปัญหา บวกกับการเรียนภาษาอังกฤษและภาษาไทย ที่เน้นให้เด็กได้มีการอ่าน การเขียน จับใจความได้อย่างเป็นลำดับ นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่มีประสบการณ์ และก่อตั้งมายาวนานกว่า 7 ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 46 แห่ง ค่าแฟรนไชส์สำหรับในการลงทุน 55,000 บาท มีรูปแบบของการลงทุนให้เลือกกันถึง 4 แบบ โดยผู้ลงทุนจะได้รับอุปกรณ์ในการเปิดสอน การอบรมบุคลากรผู้สอน หลักสูตรการสอน เทคนิคด้านการตลาด และการพัฒนาหลักสูตรเนื้อหาให้สอดคล้องกับยุคสมัย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 062-514-5245 6. สตาร์แมทจินตคณิต สตาร์แมทมุ่งเน้นหลักสูตรแบบจินตคณิต จุดเด่นคือใช้เวลาเรียนสั้น 2-3 ปีก็จบหลักสูตร เน้นการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในบทเรียนแทรก ชาวคณิต เกม และตีโจทย์ปัญหา มีการแก้ไขปัญหาให้เด็กเป็นรายบุคคล อาศัยหลักการจินตภาพในการตีความทำให้เด็กสนุกและผู้ปกครองหมดกังวลในเรื่องที่ลูกสับสนวิธีคิดปกติกับวิธีคิดจินตคณิต ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 130,000 บาท โดยให้สิทธิ์ 1 อำเภอ 1 สาขา เพื่อเป็นการให้โอกาสในการขยายธุรกิจได้อย่างเต็มที่ พร้อมกันนี้ยังไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน และให้อุปกรณ์ สื่อการสอนสำหรับการเรียนการสอน พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ลงทุนตลอดอายุสัญญา มีการอบรมและพัฒนาบุคลากรก่อนเริ่มเปิดกิจการจริง นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังแบบนี้ เด็กที่มีเวลาเรียนน้อยลง แต่ต้องการหาความรู้ให้กับตัวเองที่เพิ่มมากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089-830-6420 036-413-299 7. Bright Up Kids Bright Up Kids เป็นสถาบันที่เน้นพัฒนาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย ที่มีระบบการเรียนแบบเฉพาะตัว ทำให้ผู้เรียนเข้าใจได้ง่าย และเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน หลักสูตรทางสถาบันมีทางภาคไทย สามัญ English Program และอินเตอร์ เป็นแฟรนไชส์การศึกษาที่ก่อตั้งมานานกว่า 15 ปี มีผลงานการันตีจากผู้เรียนเป็นจำนวนมาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่ม 79,000 บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับการฝึกอบรม และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเปิดศูนย์ การเทรนเนอร์ครูผู้สอน อุปกรณ์การสอน สื่อการสอน แบบฝึกหัดต่างๆ การส่งเสริมด้านการตลาด และการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆ ให้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการขยายสาขาไปแล้วกว่า 30 แห่งทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 097-341-5373 085-126-1919 8. KPN Music Academy นอกจากเนื้อหาวิชาการสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองยุคใหม่สนใจก็คือ เรื่องของการแสดงออกโดยเฉพาะในการร้องเพลง และเด็กยุคใหม่หลายคนมีความสามารถในด้านนี้ ซึ่งสถาบันดนตรี KPN ถือได้ว่าเป็นผู้นำด้านการศึกษา ด้านดนตรี แบบครบวงจรในประเทศไทย โดยหลักสูตรของสถาบันดนตรี KPN ประกอบด้วย เปียโน ร้องเพลง กลอง กีตาร์ ไวโอลิน เครื่องเป่า วิชาเต้น และบัลเล่ต์ รวมไปถึงทฤษฎีภาคดนตรีและวิชาอื่นๆอีกมากมาย ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 660,000 บาท โดยสถาบันดนตรี KPN มีทีมวิเคราะห์พื้นที่ก่อนตัดสินใจในการลงทุน มีระบบการจัดการง่ายต่อการบริหาร และมีทีมงานสนับสนุนตลอดอายุสัญญา การคัดสรรคุณครูดนตรีที่มีมาตรฐาน รวมไปถึงแคมเปญทางการตลาด และการจัดกิจกรรมทางดนตรีที่หลากหลาย เน้นให้ผู้เรียนได้ทั้งความรู้และความสนุก ซึ่งทางสถาบันยังมีเวทีของการส่งเสริมให้กับผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันในเวทีประกวดต่างๆ อันเป็นการสร้างโปรโมทที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้มีประสบการณ์จากการแข่งขันที่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตได้ ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศรวมกว่า 60 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 087-498-9789 02-117-3800 ต่อ 114 9. โรงเรียนสอนพิเศษกักเคนคลาสรูม กักเคนคลาสรูมแฟรนไชส์การศึกษาที่ช่วยพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคต ผ่านการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์จากประเทศญี่ปุ่น เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5-12 ปี มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์รอบด้าน พร้อมรับกับสถานการณ์ชีวิตจริง และสนุกกับการใช้ชีวิต แนวทางการสอนและไม่อ้างอิงกับระบบชั้นเรียน แต่จะขึ้นอยู่กับกระบวนการเรียนรู้และความสามารถของเด็กเป็นรายบุคคล เน้นให้เด็กๆเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิด ถือได้ว่าเป็นอีกแฟรนไชส์ที่คิดนอกกรอบ สอนให้เด็กรู้จักปฏิบัติควบคู่กับการใช้ทฤษฎี อันเป็นประโยชน์ในสังคมยุคปัจจุบันที่คนเก่งคือคนที่ทำงานเป็นไม่ใช่แค่คนที่มีความรู้เพียงอย่างเดียว นอกจากนี้แล้วกาเคนคลาสรูมยังเป็นธุรกิจที่ก่อตั้งมานานกว่า 40 ปี และมีสาขาในประเทศกว่า 27 แห่ง คนที่สามารถลงทุนสามารถปรึกษากับทางบริษัทได้โดยตรง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02-662-3000 ต่อ 4422 10. MU Tutor โดยทีมงานพี่มอมหิดลติวเตอร์ ในยุค New Normal การเรียนการสอนแบบออนไลน์เป็นที่พูดถึงมากที่สุด และก็เป็น MU Tutor โดยทีมงานพี่มอมหิดลติวเตอร์ ที่ดูจะพัฒนาการสอนออนไลน์ได้เป็นอย่างดี เหมาะกับการศึกษาในช่วงครึ่งปีหลังนี้ โดยทีมงานได้พัฒนาการสอนโดยบันทึกการสอนสด อัดลงเป็นไฟล์ พร้อมตัดต่อและเพิ่มภาพกราฟิกที่เข้าใจง่าย มีครบทุกคอร์สเรียนที่ต้องการ ครบทุกวิชาและทุกระดับชั้นตั้งแต่ป.1 ถึงม.6 เรียนได้ครบทุกช่วงตลอดปี ทั้งซัมเมอร์ เทอม 1 ปิดเทอม ตุลาคม และเทอม 2 รวมหลักสูตรสอนสดและวิดีโออย่างน้อย 5,971 ชั่วโมง โดยทีมผู้สอนที่เต็มไปด้วยความรู้และคุณภาพ นับเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์คุณภาพที่การันตีด้วยรางวัลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ งบในการลงทุนสำหรับคนสนใจ 299,000 บาท ถึง 799,000 บาท มีหลากหลายแพ็กเกจลงทุนให้เลือกตามต้องการ โดยผู้ลงทุนจะได้รับระบบการจัดการ การเรียนการสอนต่างๆ เช่น ระบบฐานข้อมูลนักเรียน ระบบจัดการสมัครเรียน ระบบบันทึกคะแนนสอบ ระบบการจัดการไฟล์สื่อการสอน เป็นต้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 086-907-0061 02-889-3400 ต่อ 109 11 iLevel สถาบันเสริมทักษะคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ iLevel แบรนด์การศึกษาวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษหลักสูตรจากเกาหลีใต้ เปิดสอนตั้งแต่เตรียมอนุบาลระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เน้นการคิดแบบตรรกะโดยใช้รูปภาพเป็นสื่อ เพื่อพัฒนาสมองซีกซ้ายและขวา พัฒนาศักยภาพนักเรียน 5 ด้าน ได้แก่ ความรู้ ความชำนาญ ความคิดวิเคราะห์ ทัศนคติที่ดี และกิจกรรมกล้าแสดงออก ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ระดับโลกที่มีสาขากว่า 1,300 แห่งใน 22 ประเทศ สำหรับในประเทศไทยมีสาขารวมกว่า 16 แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 150,000 บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับสิทธิ์ในหลักสูตร เครื่องหมายการค้า การจัดอบรมบุคลากร สอนเทคนิคการทำธุรกิจ สื่อการเรียนการสอนต่างๆ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด และการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 095-594-7598 02-934-9911 12 บ้านรักภาษา บ้านรักภาษาเน้นการสอนแนวบูรณาการให้เด็กมีความรู้และใช้ภาษาจีน อังกฤษในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว ตามสโลแกนของโรงเรียน เรียนสนุกได้ความรู้ต้องบ้านรักภาษา เน้นย้ำสไตล์การเรียนรู้ในรูปแบบ learning by doing กล่าวคือการที่นักเรียนจะได้เรียนดี เกิดผลสัมฤทธิ์สามารถฟัง พูด และใช้ภาษาในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนจะต้องเรียนรู้ภาษาประกอบกับการทำกิจกรรม เพื่อให้เกิดความคงทนในการเรียนรู้ ก่อตั้งมานานกว่า 18 ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 32 แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 350,000 บาท มีการลงทุน 2 รูปแบบ คือแฟรนไชส์เต็มรูปแบบ และแฟรนไชส์หลักสูตรเดียว โดยผู้ลงทุนจะได้รับสิทธิ์ทางการค้า การส่งเสริมด้านการตลาด การสนับสนุนด้านอุปกรณ์และสื่อการสอน การจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน การอบรมพัฒนาบุคลากร เป็นต้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 083-009-4 999 063 585 5599 13 Robot Child and Smart Vedic Math Robot Child and Smart Vedic Math มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความคิดสร้างสรรค์ผ่านหุ่นยนต์สมองกล ที่ถือได้ว่าเป็นการฝึกทางด้านคณิตศาสตร์ให้เก่งควบคู่กันไปด้วย หลักสูตรของ Robot Child จึงเน้นให้ผู้เรียนได้คิด ค้นคว้าวิเคราะห์และทดลองนำความรู้มาแก้ไขโจทย์ปัญหา และนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงาน ที่ผนวกเอาความรู้ทุกอย่างไปประยุกต์ใช้ได้อย่างชาญฉลาด พร้อมกันนี้ทาง Robot Child ยังได้ส่งเสริมให้กับผู้เรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้เรียนนั้นไปฝึกใช้ในสถานที่จริง โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาทั้ง IQ และ EQ เพื่อการก้าวสู่ความเป็นบุคคลคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 250,000 บาท ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า 50 แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089-668-3571 02-567-6069 14 English Corner English Corner เป็นแฟรนไชส์สอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กอนุบาลถึงระดับมัธยม มีการเติบโตทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง มีการขยายสาขาทั่วประเทศรวมกว่า 127 แห่ง รวมถึงมีการพัฒนาหลักสูตร เนื้อหา เทคนิคการสอนให้สอดคล้องกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 250,000 บาท โดยผู้สนใจลงทุนต้องมีทำเลมานำเสนอและทีมงานจะวิเคราะห์ทำเลให้ และทางแฟรนไชส์จะสนับสนุนในการจัดหาบุคลากร พร้อมอบรมเจ้าหน้าที่และทีมงานก่อนเปิดกิจการ รวมไปถึงให้อุปกรณ์ที่สำคัญ และสื่อการสอนที่ใช้ในการเรียนการสอน พร้อมระบบบริหารจัดการต่างๆ ในยุคที่คนส่วนใหญ่ต้องการพัฒนาทักษะด้านภาษา English Corner ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์ที่น่าสนใจและน่าลงทุนเป็นอย่างยิ่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 083-839-4696 082-917-6543 15 King Card Academy เป็นสถาบันพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ซึ่งนำเข้าหลักสูตรทั้งหมดจากประเทศเกาหลีใต้ ได้แก่วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ทุกหลักสูตรมุ่งเน้นพัฒนากระบวนการคิด ทักษะการแก้ปัญหา จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการ ส่งเสริมการเรียนรู้สู่อัจฉริยภาพของเด็กไทย ก่อตั้งมานานกว่า 27 ปีปัจจุบันมีสาขากว่า 80 แห่งทั่วประเทศ และมีกิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับสถาบันและนักเรียนตลอดทั้งปี เพื่อรักษาและขยายฐานลูกค้าเพื่อท่านผู้ประกอบการโดยเฉพาะ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 300,000 บาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 086-335-9376 02-747-3800 16 สถาบันกวดวิชา High Speed Math Center เป็นสถาบันกวดวิชาที่เปิดสอนครบทุกวิชาทุกระดับชั้นได้รับการโหวตจากสื่อต่างๆให้เป็นกวดวิชาอันดับหนึ่งของประเทศ 7 ปีซ้อน และเป็นที่เดียวที่มีระบบ Match on Demand โดยใช้ระบบ Cloud Server Network ที่ทันสมัยที่สุด DVD อัดชัดเจนเข้าใจง่าย ด้วยประสบการณ์การสอนมามากกว่า 30 ปี เหมือนเรียนสดทุกประการ สอนดีเป็นระบบ สอนเป็นขั้นเป็นตอน สอนละเอียด ที่สำคัญสอนเข้าใจง่าย สนุกไม่น่าเบื่อ เปิดสอนครบทุกวิชาตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับโอลิมปิก มากกว่า 500 หลักสูตร ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่พร้อมก้าวสู่ยุค New Normal ได้ทันที ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 350,000 บาท สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 089-119-5013 02-731-0147 17 คุมอง ระบบการเรียนคุมอง มุ่งพัฒนาศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนไปยังจุดสูงสุด โดยไม่จำกัดอยู่ที่อายุหรือชั้นเรียนในโรงเรียน โดยมีลักษณะการเรียนแบบเฉพาะตัว นักเรียนแต่ละคนได้เรียนในระดับที่พอเหมาะพอดีกับความสามารถ ผ่านแบบฝึกหัดที่ออกแบบมาเพื่อมุ่งพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์เก่าแก่ที่ก่อตั้งมานานกว่า 66 ปี แพร่หลายกว่า 49 ประเทศทั่วโลก มีนักเรียนรวมทั่วโลกกว่า 4 ล้านคน ในประเทศไทยเปิดสอน 3 วิชาได้แก่ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ มีสาขาในประเทศ 484 แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน 700,000 บาท พร้อมกันนี้ยังมีการพัฒนารูปแบบการสอนที่พร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ได้ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร 02-626-6599 เรื่องของการศึกษามีความสำคัญในระดับประเทศ การที่เยาวชนหรือเด็กรุ่นใหม่มีความรู้มากก็เท่ากับมีโอกาสในการพัฒนาประเทศได้มากขึ้น อย่างไรก็ดี แวดวงการศึกษาไม่ใช่ธุรกิจที่เราจะมุ่งเน้นแค่เรื่องผลกำไรอย่างเดียว คนที่จะเข้ามาในธุรกิจนี้จะต้องมีใจรักในการศึกษา อยากพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถ ซึ่งการที่ดำเนินธุรกิจอย่างจริงจังจริงใจ จะเป็นมาตรฐานสำคัญที่จะทำให้การลงทุนนั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ